สุดท้ายของดาการ์แรลลี่ก็เดินทางเข้าสู่กรุงบวยโนสไอเรสในประเทศอาร์เจนตินา แล้วก็จะมีการปิดฉากอย่างเป็นทางการในวันนี้ต่อไปครับ มาดูกันที่วงการจักรยานโลกกันบ้างครับแลนซ์อาร์มสตรองนั้นก็มีโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอีกแล้วครับ โดยเตรียมที่จะจัดการแข่งขันศึกจักรยานครับเพื่อที่หาเงินมาช่วยเหลือเหยื่อที่ประสบภัยพิบัติจากเหตุอุทกภัยในรัฐควีนสแลนด์ของออสเตรเลียครับโดยแลนซ์อาร์มสตรองนั้นก็ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ครับในการจัดการแข่งขันที่เมืองอเดเลดในประเทศออสเตรเลียครับ โดยเขานั้นทวีตในทวิตเตอร์ครับ แล้วก็มีผู้ตอบ
The solidarity in a country and a group of people, and
รับการแข่งขันกว่า 8,000 คนเลยที เดียวครับสำหรับรายการการ กุศล
it's admirable. I mean,
ซึ่งจะหา รายได้ครับ
I think if we could import this or export this around the world, it'd be
ผู้ ช่วย เหลือผู้ประสบ ภัยพิบัติ จากเหตุอุทกภัยในรัฐควีนสแลนด์ครับซึ่งฆ่าชีวิต
a good thing.
ผู้คนไป 16 คน แล้วก็ทำให้อีก 20 ชีวิตนั้นสูญหายไปครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการการกุศลของแลนซ์อาร์มสตรองอดีตเจ้าของแชมป์ตูร์เดอฟรองซ์7สมัยชาวอเมริกัน
That's why we're here today, so that the people of Queensland know that you're not going to be forgotten.
ครับ
We're all thinking about you. We're all
มาติดตาม